สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็ก
นายพรนี่สุดจริงๆเอาแล้วครับงัดขึ้นมาได้ครับธยพรเอาจังหวะนี้ขาตายกันทั้งทีมเลยครับบัลแกเรียครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหดูภาพช้านี่โอ้โหลงตรงนั้นแหละครับ EP นี้มาว่าในเรื่องราวของไฮไลท์สุดมันนะครับคู่ระหว่างไทยกับบัลแกเรียท่านผู้ชมครับในการชิงอันดับที่ 5-8 นะท่านผู้ชมในศึกของชิงแชมป์โลกก็ต้องบอกว่าโอ้โห เสียดายเลยครับหลังจบเกมผมมองว่าแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกคิดไปเป็นเสียงเดียวกันอ้าวไทยโดนสกัดแล้วนะฮะท่านผู้ชมแบบนี้แม่ถ้าเกิดว่าไทยเองเจอกับบัลแกเรียตั้งแต่เมื่อวานนี้แทนที่ญี่ปุ่นไทยเรามีโอกาสเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายไปได้อย่างแน่นอนวันนี้เล่นเอาโค้ชของบัลแกเรียหัวร้อนนะฮะท่านผู้ชมตามภาพนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าในการพบกันครั้งแรกนะครับในรอบ 24 ทีมไทยของเราแพ้ให้กับบัลแกเรียไปก่อน 3-0 เซตมาครั้งนี้สาวไทยของเราโหดอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้โหความฟิตฟิตจริงๆนะฮะเพราะว่าแข่งกันเนี่ย2นัดที่ผ่านมานี่5เซตลากกันไปแต่ครั้งนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าความมั่นใจของน้องนี่ยังอยู่นะฮะฟาดใส่สาวบัลแกเรียท่านผู้ชมครับชนะไป 3-1 เซตแหละครับบัลแกเรียนี่มีแต่ตัวสูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโนวาวิกตอเรียตอยาโนวามิคาเอราท่านผู้ชมครับสูงมากนะฮะตัวหมายเลข20นะท่านผู้ชมครับรวมถึงนิโคโรวาคายานะครับกุนเซวามัสติลิกา โคราโดวาเอเรนาและหมายเลข 13ท่านผู้ชมครับดูโรวาอีวาท่านผู้ชมครับนี่สูงที่สุดในทีมนะฮะโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆสาวไทยของเราล้มยักษ์นะฮะท่านผู้ชมครับมันบอกว่าโอ้เสียดายเลยครับไม่งั้นนี่รอบ4ทีมเห็นๆล่ะครับท่านผู้ชมนะสำหรับ OFIVB นะไม่น่าทำกับไทยแบบนี้โอ้เสียดายจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าไทยของเราเล่นดีมากๆนะครับสาวไทยของเรานี่จัดชุดหลักชุดใหญ่เต็มนะครับตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวโอ้นี่ก็ชุดหลักแล้วฮะท่านผู้ชมครับมาดูไฮไลท์มันๆกันครับว่าไทยของเราล้มบัลแกเรียอย่างไรให้โลกจำนะฮะท่านผู้ชมครับ 3-0 เซตไปรับชมกันครับ แม่จังหวะนี้ท่านผู้ชม ดูฮะนี่แหละหมายเลข10ของทางฝั่ง บัลแกเรียนะครับอย่างสโตยาโนวานะครับหูสูงจริงนะครับหูบล็อกจังหวะนี้เรายังตบไม่ข้าม3 เมตรเราเปรี้ยงไปฮะ ทางฝั่งของบัลแกเรียจะหยอดจังหวะนี้ยังติดอยู่อ้าวเราได้แต้มไปครับท่านผู้ชมครับ วริศรานะครับตอนนี้นี่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับสื่อต่างๆจับตามองเธอมากๆนะครับอ้าวเสิร์ฟดีครับแม่พลิกเน็ตมานิดนึงทางฝั่งของสตอโรวาต้องแก้ไปก่อนครับ จังหวะนี้กนกพรเซตมาโอ้โหฟาดสวยๆของกาญจนาท่านผู้ชมครับแม่ เป็นลูกเสิร์ฟของวริศราท่านผู้ชมครับ เสิร์ฟครับจังหวะนี้บัลแกเรียรับลั่นลั่นแล้วทันไหมแม่ยังเอากลับมาได้อยู่ครับวริศรายกให้ครับกนกพรไหลหลังให้กาญจนาอีกแล้วโอ้โห ตีสบล็อกออกข้างไปครับไทยเราเสิร์ฟครับบัลแกเรียจะแก้ยังไงครับเนี่ยจังหวะนี้ฟาดคืนเลยครับ หมายเลข10ครับอย่างโดเอวาวิกตอเรียนะครับพี่น้องวิกตอเรียมากันถึง3คนเลยนะครับแม่บัลแกเรียนี่ขนพี่น้องวิกตอเรียมาจังหวะนี้เราหยอดโอ้โหสวยเลยครับสำหรับลูกหยอดของพัทวดีนะครับทุกผู้ชมครับสวยจริงๆเอาบัลแกเรียครับสู้ใส่เราครับ3 เมตรมาจังหวะนี้ต้องยอมเขาเลยครับลอยตัวมาสวยเลยรูปร่างยิ่งสูงอยู่ด้วยไทยของเราไม่น้อยนะเอาคืนกาญจนาจังหวะนี้แม่ติดบล็อกฮะบัลแกเรียเสิร์ฟครับไทยของเราโอ้โหเซตใส่มือสวยๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับแม่หมายเลข7ครับพุทธิมนเอาละครับรับบอลแรกไม่ดีของบัลแกเรียต้องแก้ไปก่อนครับ เข้าทางไทยกนกพรยกให้ธัญพรหยอดจังหวะนี้ยังพุ่งมาทันครับสำหรับบัลแกเรียสาวบัลแกเรียครับต้องแก้ไปก่อนครับอ้าวกนกพรจะเล่นท่าไหนจังหวะนี้เล่นเร็วอุ้ย ใจร้อนไปนิดนึงครับอ้าวทางนี้เขาฟาดคืนยังงัดขึ้นมาได้ครับมาที่หัวเสาธัญพรฟาดโอ้โหขนาดเส้นสวยเลยครับทุกผู้ชมแม่ดูภาพช้าอีกทีนะครับลงสิแล้วครับนั่นแหละฮะแม่ไทยของเราเสิร์ฟครับบัลแกเรียจังหวะนี้เขาเซตโค้งหลังมาให้กับทางสตอยาโกว่ายังไม่ตายครับไทยของเราฟาดคืนด้วยธัญพรจังหวะนี้โอ้สุดรับเลยครับหมายเลข10อย่างโดเอวาฮะแม่พุ่งไม่ทันนะผู้ชมครับไทยของเราเสิร์ฟครับ อ้าวรับบอลแรกไม่ดีอีกแล้วครับทางฝั่งของบัลแกเรียแต่ฟาดจังหวะนี้หนักหน่วงเราควักไปก่อนเลยอ้าวลูกฉลาดเลยครับโอ้โหกนกพรแม่นี่แหละครับทุกผู้ชมครับกนกพรนี้น่าจับตามองมากนะครับตัวเซตเตอร์ตัวต่อไปของสาวไทยของเราชุดใหญ่เลยครับเอาไทยของเราเสิร์ฟครับบัลแกเรียครับยกไปหัวเสาฟาดเปรี้ยงอุ้ยงัดได้ไหมได้เอากลับมาละฟาดคืนเปรี้ยงโอ้โหเป็นแต้มไทยเฉยเลยครับแม่ไทยของเราเสิร์ฟครับบัลแกเรียเริ่มงงเริ่มรวนแล้วครับจังหวะนี้ฟาดหนักๆติดบล็อกเราออกเหมือนกันครับสำหรับหมายเลข13อย่างดูเอวาอีวาฮะโอ้ไทยของเราเซตต่อเนื่องหัวเสาฟาดเปรี้ยงโอ้โหของบริสราครับแม่ สุดต้านเหมือนกันครับตบทะลุบล็อกหนักๆฮะเอาไทยของเราครับเล่นเร็วกนกพรเซตใส่มืออีกแล้วหยอดไม่ตายครับเอาเลยครับทางฝั่งของบัลแกเรียตบฟาดออกไปออกครับท่านผู้ชมครับเป็นแต้มของไทยไทยของเราเสิร์ฟครับเสิร์ฟสวยอย่างวันนี้รับบอลแรกไม่ดีต้องแก้นะฮะถ้ามึงแก้มาอย่างนี้เข้าทางเราแล้วครับมา กนกพรหัวเสาธัญพรฟาดเลยโอ้โหติดบล็อกครับแต่ออกข้างไปฮะหมายเลข12เสิร์ฟครับวิกตอเรียไทยของเรารับบอลแรกดีครับลั่นมาอย่างนี้ฟาดเปรี้ยงยังไม่ตายครับเอายกไปที่หัวเสาเขาฟาดคืนยังเหนียวครับลิเบโรเราครับไทยของเราสวนคืนด้วยธัญพรจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับติดบล็อกหมายเลข7อย่างโคราโรวาเอเรนานะครับไทยของเรารับบอลแรกดีครับมาหัวเสาอีกครั้งหนึ่งธัญพรหยอดจังหวะนี้ยังงัดอยู่ครับบัลแกเรียลวนแล้วจังหวะนี้งัดตบสวนเลยครับโอ้โหไม่เหลือของกาญจนา มาดูช็อตนี้ของทางบัลแกเรียฟาดติดบล็อกลงไปครับแม่หมายเลข10ครับอย่างโรเอวาวิกตอเรียนะครับเอาไทยของเราไม่ยอมครับธัญพรขอคืนแล้วกันนะครับแต้มนี้หูหนักจริงๆไงธัญพรนี่สุดจริงๆเอาแล้วครับงัดขึ้นมาได้ครับธัญพรเอาจังหวะนี้ขาตายกันทั้งทีมเลยครับบัลแกเรียครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหดูภาพช้านี่โอ้โหลงตรงนั้นแหละครับ โอ้ไทยของเราเสิร์ฟดีอีกแล้วครับแม่ไปแล้วครับแต้มทิ้งห่างไปค่อนข้างเยอะครับธัญพรเสิร์ฟครับ บัลแกเรียหัวเสามาเขาฟาดเปรี้ยงสูงๆใหญ่ๆของทางดูโรวาอีวาท่านผู้ชมครับหมายเลข13นี่สูงจริงไทยของเราไม่ได้กลัวฟาดคืนเลยครับวาริสรา บัลแกเรียงัดออกมาจังหวะนี้ต้องแก้ครับอ้าวเข้าทางเราอีกแล้วตั้งป้อมฟาดเปรี้ยงหยอดเสยเลยครับโอ้ของวาริสราอย่างสวยเลยฮะโอ้โหหัวจุ่มกัน3คนกันยังเอาบอยูป่ะนี่อ้าวนะฮะจังหวะนี้เสิร์ฟเอชครับของสาวไทยแม่บัลแกเรียเสิร์ฟมาบอลแรกเราดีอีกแล้วโอ้หยอดแม่ จะตายเพราะบอลหยอดอีกหลายรอบแล้วเลยครับสำหรับบัลแกเรียนี่ไทยของเรายังงัดขึ้นมาได้มาหัวเสาฟาดเปี้ยงหนักๆของวริศราครับทัชบล็อกออกข้างไปเป็นแต้มไทย ไทยเรารับบอลแรกไม่ดีครับต้องแก้ไปก่อนครับจังหวะนี้ตบเยื้องๆไปข้างหลังเอาหัวเสาเข้ามาแล้วเขาฟาดใส่เราติดบล็อกโอ้โหบล็อกได้เฉยเลยครับ170บล็อก190ได้ครับโอ้โห เอาวริศราเสิร์ฟครับผู้ชมครับ เสิร์ฟดีเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โห หมายเลข2อย่างมิโนวาวิกตอเรียรับไม่ไหวฮะเอาลั่นมาอย่างนี้จะเหลือไหมครับตั้งขึ้นครับกนกพร <laughs> แม่ตบสวยด้วยครับกาญจนา หมายเลข7ครับเอเรนาเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาเอารับบอลแรกดีอีกแล้วครับไทยเรากนกพรยกสวยๆแล้วจี้ใส่แล้วอย่างนี้ยังไม่ตายครับทางบัลแกเรียลั่นมาจังหวะนี้เขาแก้เอาเข้าทางเราอีกครั้งหนึ่งครับยกสวยๆกาญจนาฟาดไปเนี่ยแหละครับเรียบร้อยเลยครับหมายเลข10ของเราครับไทยของเราเสิร์ฟครับบัลแกเรียสู้ไม่ไหวจริงๆครับผู้ชมเจอความคล่องตัวของสาวไทยของเราไม่ไหวนะครับ เอ้าเสิร์ฟออกเฉยเลยครับแจกแต้มให้ไทยของเราไปแม่บัลแกเรียก็พยายามสู้เลยครับหนังคนละม้วนเลยครับกับรอบ 24 ทีมจังหวะนี้เขาฟาดมาออกฮะโอ้โหเอาทำอย่างไรก็ไม่ดีครับบัลแกเรียจังหวะนี้หัวเสาเขาฟาดลงไปนี่ยอมเลย <laughs> อ้าวแต่สุดท้ายแจกแต้มโอ้โหกำลังจะชมแม่บัลแกเรียเสิร์ฟครับ โอ้ไทยของเรารับบอลแรกดีครับไปที่หัวเสาเลยฟาดเปรี้ยงของวริศราเอาไม่อยู่ท่านผู้ชมครับ โอ้โห เอวาเอาไม่อยู่กับลูกตบน้ำหนักของวาริสราบัลแกเรียครับจะเล่นยังไงฮะเข้าทางเราอีกครั้งหนึ่งกนกพรไปที่หัวเสาวริศราตบอัดบล็อก จังหวะนี้ยกขึ้นมาใหม่ต้องแก้ครับแก้ไปแล้วครับบัลแกเรียจะเล่นท่าไหนกับเราอ้าวโจกฮะ สาวไทยเราโจกครับฟาวฮะอ้าวจังหวะนี้พลิกเน็ตมานิดหนึ่ง หัวเสาวริศราฟาดหนักๆยังไม่ตาย บัลแกเรียขอฟาดคืนจังหวะนี้เขาทำได้ครับเอ้าบัลแกเรียเสิร์ฟต่อครับกนกพรหัวเสาอีกครั้งหนึ่งฟาดโอ้โหวริศรา take ตัวได้สูงมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้น่าอัศจรรย์มากท่านผู้ชมครับ170ตัว take ตัวถึง3เมตรกว่าเอาจังหวะนี้เรา รับดีฮะเอาไทยของเราได้โอกาสตั้งป้อมจังหวะนี้ฟาดกลับไปเอามีสะดุ้งนิดหน่อยบัลแกเรียเปลี่ยนทางมาหัวเสาหยอดกับเรานกระโดดพรงัดเข้าไปลิเบโรเรายกไปที่หัวเสาวาริสราฟาดเปรี้ยงโอ้โหยังไม่ตายครับมากระโดดพรเล่นท่าโค้งหลังมาจังหวะนี้สุดต้านแล้วครับบัลแกเรียท่านผู้ชมครับแหมบัลแกเรียสู้สู้มันติดบล็อกอีกอะติดบล็อกของภัทรวดีฮะท่านผู้ชมครับสวยเลยไทยของเราเสิร์ฟครับบัลแกเรียพยายามที่จะสู้ใส่จังหวะนี้หยอดใส่เรายอมครับสตอยาโนวานะครับท่านผู้ชมบัลแกเรียเสิร์ฟครับไทยของเราบอลแรกของกนกพรเซตใส่มือสวยๆยังติดบล็อกอยู่กนกพรตามมาครับ3 เมตรกลับไปของธัญพรนะโอ้โห หนักครับท่านผู้ชมครับดูภาพช้าฟาดเปรี้ยงนี่มีหงายเหมือนกันครับกลิ้งไม่เป็นท่าเลยครับโอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับไฮไลท์สนุกๆครับสาวไทยของเราสะเทือนวงการวอลเลย์บอลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการคว้าอันดับที่ 5 ของโลกนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วชนะบัลแกเรียไปได้3-1 เซตสุดมันจริงๆนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหญ่ของทัพวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับรวมถึงระดับโลกด้วยผมเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าที่จะประมาทไทยแล้วนะครับกอนกับจีนได้ต่อกรกับญี่ปุ่นได้สนุกและล้มนะยุโรปได้ตัวใหญ่ๆสูงๆแบบนี้โอ้โหให้กำลังใจพวกเธอกันต่อไปนะครับนี่คือไฮไลท์สุดมันนะครับถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ